โอ้สายตึงครับสายตึงครับ สายตึงครับท่านผู้ชม น่าจะมีตัวแน่นอนครับ โอ้จริงด้วยครับท่านผู้ชมนี่ครับ ปลาช่อนอือหือ คันเบ็ด โอ้โดนครับท่านผู้ชมตายแล้วครับอือหือ โอ้โอ้ท่านผู้ชมอือหือใหญ่หรือเปล่าครับผม โอ้นี่ครับอือหือท่านผู้ชม
แล้วว่าอ้อ อ้อ อ้อ อ้ออ้อเอ้ย บ่าวเด็กตายคนเดิม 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 แล้วว่าพี่น้องเอ้ ย บ่าวเด็กตายคนเดิม บ่าวเด็กตายคนเดิมแล้วว่าพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่าวเด็กตายคนเดิม บ่าวเด็กตายคนเดิมพี่น้องเอ้ย
นะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม ก็วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ผมอ่าเอาเบ็ดมาเพิ่มนะครับท่านผู้ชมก็เมื่อเช้านะครับ พาเข้ามาลุ้น อ่าที่ว่าใส่เบ็ดไว้สิบเก้าคันกับเหยื่อหอยเชอรี่หมักรสดีและก็ผงชูรสนะครับก็ได้ปลาช่อนไซส์อ่า ใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมไซส์กิโลหนึ่งตัวแล้วก็ไซส์ประมาณ เจ็ดแปด ขีดอีกหนึ่งตัวนะครับก็สองตัวก็เกือบสองกิโลนะครับผมก็เด็ดนะครับท่านผู้ชมเหยื่อหอยเชอรี่หมัก อ่ารสดีกับผงชูรสก็นี้ผมเอามาเพิ่มอีกประมาณสิบเอ็ดคันนะครับเดี๋ยวก็อ่าไปไล่ใส่กันแล้วก็พรุ่งนี้ก็รอมาลุ้นกันกับเหยื่อที่ว่าเหลือรอบเก็บตกของที่ว่าใส่ อ่ารอบก่อนแล้วก็เบ็ดที่เอามามาเพิ่มนะครับสิบเอ็ดคันก็รวมทั้งหมดสามสิบคันพอดีนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าของเก่าสิบเก้าคันแล้วก็ของใหม่สิบเอ็ดคันนะครับผม ครับท่านผู้ชมเอามาเพิ่ม สิบเอ็ดคันอันนี้คือเบ็ดใหม่นะครับที่ว่าทำใหม่ ก็คันอันนี้ยาว อ่าสองเมตรกว่านะครับท่านผู้ชมคันเบ็ด สองเมตรกว่าสิบเอ็ดคัน ตาเบ็ดก็ เบอร์สิบห้านะครับเบอร์สิบห้าแล้วก็สิบหกนะครับบางอันก็สิบหกบางอันก็สิบห้า นะครับใส่กับเหยื่อหอยเชอรี่ ก็ใช้ตาใหญ่ๆไปเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเบอร์สิบห้า บางอันก็สิบหกนะครับ สายก็ สาย พี อี นะครับ สาย พี อี สาม สาย พี อี มาครึ่งหนึ่งแล้วก็ มัดกับสายไนล่อนอีกครึ่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ก็คือถ้าว่าเราใช้สาย พี อี อย่างเดียวก็ได้นะครับแต่ว่ามันอาเปลืองสาย พี อี เพราะว่าสาย พี อี ก็ราคามันสูงหน่อยนะครับท่านท่านผู้ชมก็ คนละครึ่งครับ ไนล่อนครึ่งหนึ่ง พี อี ครึ่งหนึ่งนะครับ พี อี ลงมาที่ตะขอเบ็ดผูกเบ็ดนะครับ ก็เหยื่อก็ นี่ครับท่านผู้ชมเหมือนเดิมครับ หอยเชอรี่หมัก รสดีกับผงชูรสเหมือนเดิม ก็เดี๋ยว อ่าผมก็จะไปใส่ก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ค่อยมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าพร้อมกับเหยื่อที่เหลือ เหยื่อเก่าที่เหลือนะครับ รอบก่อนนะครับผมท่านท่านผู้ชมนี่ครับหมายต้นตาลเดี๋ยวก็จะไล่ใส่เพิ่มหมายนี้ นะครับผม อ่านี่นะครับผม ท่านผู้ชม เหยื่อหอยเชอรี่หมัก ซอส รสดี กับผงชูรสนะครับก็ปักจมน้ำไปเลยนะครับ ท่านผู้ชมกันขโมยด้วยนะครับ ก็โยนลงไปเลยครับผม อ่าวันนี้คันสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชม ที่เอามาเพิ่มสิบเอ็ดคันนะครับ นี่ครับเหยื่อหอยเชอรี่ หมัก ซอส รสดีกับผงชูรสนะครับ อ่ะโยนไปเลยครับท่านผู้ชม อ่ะโอเคครับท่านผู้ชม ก็ ค่อยมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะครับนี่เอาปิดบนไว้หน่อยครับท่านผู้ชม อ่ะ ค่อยมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็ เอามาเพิ่มสิบเอ็ดคัน ส่วนเหยื่อเก่านะครับที่ว่าค้างเบ็ด ที่ใส่ อ่ารอบแรก สิบเก้าคันรวมทั้งหมดก็สามสิบคันนะครับท่านผู้ชม ก็ค่อยมาลุ้นกัน พรุ่งนี้เช้านะครับจะได้ตัวอีกหรือเปล่าก็ รอลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะครับท่านผู้ชม ครับก็สวัสดีนะครับผมท่านผู้ชม ก็ได้เวลามาดูเบ็ดกันแล้วนะครับที่ว่า อ่ารอบเก็บตกนะครับท่านผู้ชมที่ว่าใส่กับเหยื่อหอยเชอรี่หมักกับรสดีและก็ผงชูรส ก็เมื่อวานนะครับผมเอามาเพิ่มอีกสิบคันนะครับท่านผู้ชมก็หมายนี้นะครับ ก็สิบเอ็ดคันนะครับท่านผู้ชมก็รวมทั้งหมดก็สามสิบคันนะครับ ก็เหยื่อที่ว่าเหลือรอบเก็บตกเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันและก็ ของที่เอามาเพิ่มใหม่นะครับจะสุดยอดไหมครับพี่หลามไปลุ้นกันเลยครับผม ไปลุ้นกันเลยครับท่านผู้ชมก็ลุ้นหมายนี้กันก่อนนะครับ หมายนี้ก็เมื่อวานว่าจะใส่ให้บุตรสิบเอ็ดคันแต่ว่า อ่ะใส่ได้แค่ หกคันนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ของเก่ามีอยู่สองคัน ได้ตัวหรือเปล่าครับท่านผู้ชม อ่ะนี่ครับ คันเลข อืมเดี๋ยวมีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมีเราก็ ตั้งไว้เหมือนเดิมครับ หมายนี้ก็ถ้าโดนก็ตัวใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชม คันนี้ อืม เหยื่อมีครับผม เหยื่อมีก็ ตั้งไว้เหมือนเดิมครับท่านผู้ชม อู้อู้ตรงนี้ทำไมไพลจังครับท่านท่านผู้ชม ผมว่าน่าว่าโดนแน่นอนครับ โอ้โห ดูครับ ฝุ่นฟุ้งเลยครับ โอ้สายตึงครับสายตึงครับ สายตึงครับท่านผู้ชม น่าจะมีตัวแน่นอนครับ โอ้จริงด้วยครับท่านผู้ชมนี่ครับ ปลาช่อนอือหือ สุดยอดเลยครับพี่หลามหนึ่งแต้ม โอ้ยติดข้างปากนิดเดียวเลยครับ ท่านผู้ชม อือหือดูครับ เกือบหลุดเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมแกะก่อนนะครับท่านผู้ชม เอาลุ้นคันต่อไปกันเลยครับท่านผู้ชม โอ้ สายตึงอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ น่าจะตูนครับท่านผู้ชม อืมจริงๆด้วยครับ โอ้โหไปพันไม้ครับท่านผู้ชม อือหือ ท่านผู้ชมดูครับ ตายเลยนะครับผมแต้มที่สอง ไปพันไม้ โอ้โห ยังเอาได้ครับ ดูครับ แต้มที่สอง มาอีกหนึ่งตัวครับท่านผู้ชม ยอดนะครับพี่หลาม โอเคครับ เอาใส่คงกันเลยครับ ชาทน ได้ ตัวที่สองเลยครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วก็ล็อก ปุ๊บโอเค อ่ะ ดึง ลูกขั้นต่อไปกันเลยครับผม ขั้นต่อไป โอ้ สายตึงครับท่านผู้ชม เบ็ดเก่าครับ ตัวหรือเปล่าครับ อืม เหยื่อมีครับท่านผู้ชม มีนิดเดียวครับไม่เป็นไรครับ ใส่ไว้ได้ครับท่านผู้ชม โอเค อ๋อคันนี้โดนหรือเปล่าครับท่านผู้ชม อือหือ หลุดแน่นอนครับผม ไปพันไม้ อืม โอ้โห หลุดครับท่านผู้ชมแบบนี้ โอ้โหไม้นี้ สุดยอดเลยครับ อ่ะคันสุดท้ายของไม้นี้นะครับ ท่านผู้ชม น่าจะไม่โดนครับนิ่งเลย อืม เหยื่อมีนิดเดียวครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวก็ไปลุ้น อ่าไม้ป่า บัวกัน ต่อเลยนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็มาต่อ ไม้ป่าบัวกันเลยครับ ได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับผม อืม เดี๋ยวมีนิดเดียวเลยครับท่านผู้ชม ก็ค่อย มาใส่ใหม่นะครับ โอ้โดนหรือเปล่าครับผม
มีไหม
นั่นเลยตรงนั้นเลยมีคัน ไม่รู้ใช่ไหม
ตรงเนี้ยโล่งไหม
ไม่มี นี่คันเบ็ด นิ่งครับผม อืมเหยื่อหมดไปแล้ว ลุงมาใส่น้ำเกือบเอวอะ <laughs> มาดู อันนี้โดนหรือเปล่าครับผม คันเบ็ด โอ้โดนครับท่านผู้ชมตายแล้วครับอือ ดูครับท่านผู้ชม เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับผม อือหือ เอาไปพันไม้ครับ โอ้ ทุลักทุเลเลยครับวันนี้ท่านผู้ชม <coughs> นี่ครับ อีกหนึ่งแต้มปลาช่อน ยอดนะครับพี่หลาม ครับ ไปครับท่านผู้ชม ลุ้นกันต่อเลยครับ ตอนนี้ได้มาแต้มที่สามแล้วนะ <coughs> ได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับผม อันนี้โดนหรือเปล่าครับท่านผู้ชม อืม เหยื่อหมดไปแล้วครับผมดูครับ เหลือแต่ตาบิดเปล่าๆเลยครับ โอเคครับ ต่อกันเลยครับท่านผู้ชม ได้แต้มที่สี่หรือเปล่าครับผม โดนหรือเปล่าครับท่านผู้ชม โอ้เหยื่อมีครับท่านผู้ชม โอเคครับ นี่ครับท่านผู้ชมหาอยู่หากินนะครับ คันนี้ อืมเหยื่อมีครับ ลุยน้ำเลยครับท่านผู้ชม อันนี้โดนหรือเปล่า อืมเหยื่อหมดไปแล้วครับท่านผู้ชม เหลือแต่ตาเบ็ดเปล่าๆอีกแล้วครับ จะได้เพิ่มอีกหรือเปล่าครับท่านผู้ชม โอ้สายตึงครับสายตึงครับ โอ้ เหยื่อหมดครับ อือหือท่านผู้ชม เสียดายครับผม ลุ้นกันต่อเลยครับ ท่านผู้ชม อันนี้จะโดนหรือเปล่าครับผมโอ้โอ้โอ้โยกโยกครับโยกโยกครับ ท่านผู้ชม
ใส่ทอดอ่ะ
ฮะ
มันนี่ใส่ทอดอ่ะ
ใส่ทอดเลยเหรอ โยกโยกครับ ท่านผู้ชม ตัวใหญ่หรือเปล่า โอ้โอ้ท่านผู้ชมอือหือ ตัวเล็กนิดเดียว ดิ้นซะแรงเลยครับท่านผู้ชม อือหือ ครับ น่าจะเป็นแม่คลอกนะครับ ดูครับลูกคลอก ท่านผู้ชม น่าจะไม่ใช่ครับผม เพราะว่าไซส์มันเล็กแบบนี้ ครับ โอเคครับเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว หนึ่งแต้ม ไปลุ้นฝั่งนู้นกันต่อเลยครับท่านผู้ชม ที่ว่า เอามาเพิ่มเมื่อวานนะครับ ก็ เอามาลงหมายนี้ อีกห้าคันนะครับเมื่อวานท่านผู้ชม ก็ใส่ฝั่งด้านนู้นนะครับ ดู น้ำ เยอะเหลือเกินครับท่านผู้ชม ได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้ได้มาสี่แต้มแล้วครับ อือหือดูครับท่านผู้ชมคลื่นน้ำ แน่นเปี้ยเลยครับ เดินเกือบไม่รอดเลยครับ หรือเปล่าครับผม น่าจะไม่มีตัวครับท่านผู้ชม นิ่งนะครับ อืม เหยื่อมีครับท่านผู้ชม ครับ โอ <coughs> เคครับ ท่านต่อไปกันเลย นี่ก็นิ่งครับท่านผู้ชม โอ้ โอ้มีมีครับ มีครับท่านผู้ชม มีครับผม เต็มที่ห้าครับท่านผู้ชมใหญ่หรือเปล่าครับผม โอ้นี่ครับอือหือท่านผู้ชม โอ้โหพันปลายคันจ้ะ โอ้โห แต่ไม่ใหญ่ครับผม อือหือ ได้มาอีกหนึ่งตัวครับท่านผู้ชม ครับ โจดเลยครับพี่หลาม โอเคครับ ถึงกันต่อเลยครับท่านผู้ชม เหลืออีกสามคันสุดท้ายนะครับผม ได้เพิ่มอีกหรือเปล่าครับผม เจอโครกอีกแล้วครับท่านท่านผู้ชม โครกปลาช่อน คันนี้โดนหรือเปล่าครับ อืมเดี๋ยวมีครับท่านผู้ชม นี่ก็ค่อย มาลุ้นกันใหม่รอบเก็บตก นี้ดูอีกหรือเปล่าครับท่านผู้ชม นิ่งครับ อืมเหยื่อหมดไปแล้วครับผม อืม ต่อกันคันสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชม ได้เพิ่มอีกหรือเปล่า ลุ้นกันเลยครับ คันสุดท้าย น่าจะไม่โดนครับท่านผู้ชมนี่ครับนิ่งเลยครับ อืม เดี๋ยวมีนิดเดียวครับผมท่านผู้ชมโอเคครับ ก็สรุปได้มาห้าแต้มห้าตัวนะครับเดี๋ยวก็ไปดูผลงานกันบนฝั่ง นะครับผม อ่าครับผมท่านผู้ชมก็สรุปนะครับรอบเก็บตกเหยื่อ หอยเชอรี่หมักด้วยรสดีและก็ผงชูรสนะครับก็ได้เพิ่มมาอีกห้าตัวนะครับท่านผู้ชมก็เมื่อวานผมเอามาเพิ่มอีกสิบคันนะครับก็ได้มาห้าตัวนะครับรวมกับเมื่อวานก็เป็นทั้งหมดเจ็ดตัวก็คุ้มเลยครับท่านผู้ชมสุดยอดเลยครับพี่หลามหมานหมานครับผมอ่ะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันก่อนนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่ง กิ้งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนนะครับก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมอัปโหลดลงคลิปก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครนะครับก็วันนี้ลากันก่อนครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ สุดยอดเลยครับพี่หลามหมานหมานครับผม <coughs> ก็เดี๋ยวไปดูปลากันข้างบนนะครับท่านท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งครับ นะครับก็มาดูผลงาน กันอีกรอบนะครับนี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเอาออกมาตั้ง หนึ่งตัว สองตัว สามตัวท่านผู้ชม
กัดใครวะนี่
เนี่ย สี่ ห้าตัวนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ผลงานรอบเก็บตก ก็ถือว่าหมานๆครับท่านผู้ชมสุดยอดเลยครับพี่หลาม โอเคครับท่านผู้ชม ผลงาน คล่องใหม่เบิกเลือกใหม่นี่ครับ